มา Workshop ศิลปะกันได้ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ถึงไม่มีพื้นฐานก็มาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะด้วยกันได้ หากสนใจสามารถจองที่นั่งได้ที่แฟนเพจ อาร์ตละวาด Art Space and Cafe ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย ครับ สวัสดีครับ นี่ก็จะเป็นรายการอาร์ตละวาดนะครับผม วันนี้เราก็จะมาลงสีน้ำกันนะครับ เป็นภาพบรรยากาศของ ภูเขาแล้วก็ ท้องฟ้าที่มีก้อนเมฆทึบๆนะครับผม พอเป็นท้องฟ้าเราก็ใช้เทคนิคเปียกบนเปียกเลยครับชโลมน้ำบนกระดาษให้มันเปียกๆเลย แล้วก็เอาสีน้ำเงินเนี่ยแต้มๆไป ปล่อยให้มันฟุ้งๆแบบในภาพเลยครับ เดี๋ยวสีมันจะวิ่งไปตามน้ำที่เราลงไว้ เราแค่เว้นก้อนเมฆไว้ก็พอครับ ส่วนภูเขานะครับ เราก็รองพื้นด้วยสีน้ำตาลก่อน นะครับ แล้วก็ อาจจะลงน้ำตาลซ้ำอีกรอบนึงในขณะที่มันเปียกอยู่ แล้วก็อาจจะมีแซมสีเขียวสีน้ำเงินไปบ้างนะครับ ให้ภูเขามันมี หลายระดับมีลูกเล่น นะครับ ทีนี้ครับก้อนเมฆเรา จะเอาสีเทานะครับ มาลงตรงใต้ก้อนเมฆครับ ในขณะที่กระดาษมันกำลังหมาดๆนะครับ เราก็แต้มสีไปเลยครับ สีเทาของเรามันก็จะกระจายตัวฟุ้งๆ ส่วนพื้นหญ้าข้างล่างนะครับ ผมก็จะเป็นสีเขียวนะครับ อาจจะแต้มสีน้ำตาลบ้าง สีน้ำเงินบ้าง ก็ลองเล่นจังหวะดูครับ ข้างบนพื้นหญ้านะครับ ก็จะเป็น ต้นสน นะครับ ผมเราจะรองพื้นด้วยสีเขียวอมน้ำเงินไปก่อน แล้วก็ค่อยเก็บด้วยเขียวเข้มอีกที พื้นน้ำใช้เทคนิคเปียกบนเปียกเหมือนกันครับ รองพื้นด้วยสีฟ้าเลยนะครับ เหมือนกับท้องฟ้าเพราะมันสะท้อนแสงกันใช่ไหม แล้วก็ปาดเป็นเงาสะท้อนลงบนน้ำนะครับ เป็นเงาของต้นสนนี่แหละ ลงในขณะที่มันเปียกๆเลยนะครับ ปาดลงมาเลย เอาคมๆชัดๆ นี่ครับ แล้วก็มาเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ใส่ต้นสนให้มันเข้มยิ่งขึ้น ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็เติมความสดความชัดอะไรไป ใส่สีเขียวเข้มบนพื้นหญ้าอีก ให้มันมี layer มากขึ้น ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับชาวร้อยเอ็ดคนไหนที่ สนใจในงานศิลปะนะครับผมมา Workshop กับเราได้นะครับที่ร้านอาร์ตละวาด Art Space and Cafe ดูข้อมูลได้ที่แฟนเพจ Facebook เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย แล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับ Samoot Sketch Channel นี้ด้วยนะครับผม โปรดติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ